みんな一緒に仲良く楽しく大冒険。
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ ในตู้ของ Princess Fate Pick Up มิโซกิ มิมิ แล้วก็เคียวกะนะครับ ซึ่งเราจะกดหากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยดูเรื่องของ skill กันก่อนนะครับ เริ่มกันที่ของ Union Bird นะครับ Union Bird นะครับ จะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็น damage กายภาพระดับใหญ่พิเศษนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีพลังป้องกันเวทน้อยกว่าพลังป้องกันกายภาพนะครับ ไอ้ damage เนี่ยจะกลายเป็น damage เวทแทนที่จะกลายเป็น damage กายภาพนะครับ ต่อไปก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะทำการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็น damage กายภาพระดับกลางนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพลังป้องกันเวทของศัตรูเนี่ยน้อยกว่าพลังป้องกันกายภาพนะครับ ก็จะทำการโจมตีเป็น damage เวทแทนที่จะเป็น damage กายภาพระดับเล็กนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น skill ที่สองนะครับ จะทำการ buff damage กายภาพ แล้วก็ critical กายภาพระดับกลางนะครับ แล้วก็จะลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลงหนึ่งตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำการฟื้นฟู ที พี ตัวเองขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ Execute นะครับ จะทำการ buff กายภาพนะครับ แค่นี้แหละครับ โอเค ได้เวลากดแล้ว ขอเริ่มจากโซนหนึ่งก่อน ทีละใบก่อน เออ เริ่ม
Nope.
ความระทึกขวัญเริ่มแล้ว คือ มิโซกิ แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งดาว กดต่อ มา มีอยู่สามใบเนี่ย เหลือใบเดียวเลยด้วย กด อ่า หมดแล้ว ป่ะ ไปกดสิบกันเลยดีกว่า มา มีสิบโลฟรีอยู่ของวันนี้ กด อื้อ เรียบร้อย เกลือแดก โอ้โห ไม่มีลุงด้วย ข้าม มา กดต่อเลย ไม่รอละ อือโอ้โห อืม ก็ยังไม่ลงด้วย อืม กดต่อเลย เออ โอ้โห มีลุงละ แต่ว่าซ้ำนะ อื้อหือ สองใบ เออ โอเค ต่อไปเลย สี่สิบโล เอ้ย เงียบ โอ้ย ซ้ำอีกแล้ว อืม อยู่เป็นเซตฟอร์ม โอเค ห้าสิบ กด อือ โอ้โห ไม่โหลดด้วย อืม เกลือกันต่อไป อืม มา หกสิบแล้วนะ มา กด อือ นิ่งเลย โอ้โห ทองใบเดียวด้วย มา เจ็ดสิบแล้ว กดต่อไปเลย เอ้ย โอ้โห นิ่ง อ่ะ โอ้โห นี่แปดสิบแล้วนะ กดเลย เออ โอ้โห นิ่ง โอ้ย โอ้โห แต่ลุงสองใบ โอ้โห ลุงเยอะ แต่พิกอัพไม่ออก มันหมายความว่าไง เออ โอ้โห ลุงอีกแล้ว อืม คาซึมิ โอ้ย ครึ่งทางแล้วนะ ร้อยโลแล้ว มา อิช อุ๊ย โหลดแล้ว ขอให้ใช่ ขอให้ใช่ โอ้โห ทำไมข่าวงั้นน่ะ
が増えますよ。
มีใช่ไหม ลุงอ่ะ มีสิ มันโหลดมาแล้วนี่ เฮ้ย โอ้โห ทะเลมาอย่างงี้ ไม่ใช่
こんな姿を見せるのは君にだけだよ。
โอ้ย หลุดเลทอะไรตอนนี้ โอ้โห ไปต่อเลย เออ นิ่งๆ โอ้ย อืม โอ้ นิ่งเลย มา ข้าม มา ร้อยสามสิบ เอ๊ะ โอ้ย นิ่ง ทำไมถึงนิ่ง โอ้ย ร้อยสี่สิบ กด โอ้ไม่โหลดด้วย นี่อีกแล้ว ลุง โอเคครับ มา ร้อยห้าสิบละ กด นี่ โอ้โห นี่อีกแล้ว โอเค ชะตากรรม สองร้อยโลมาอีกแล้ว เออ เออ นิ่ง โอ้โห เกลือแดงมาก นี่เกลือติดมาหลายตู้แล้วนะ โอ้ย ปานี้บ้างเถอะ เออ อ่า โอ้โห กด เออ นิ่ง โอเค
Nope.
ยังไงก็ต้อง สองร้อยแล้วล่ะ ต่อให้ออกมาตอนนี้นะ ร้อยเก้าสิบแล้ว เอ๊ะ โอ้โห เอาจริงดิ โอเค ยังไงก็ต้อง สองร้อยแล้วล่ะ มาขนาดนี้แล้ว โอเค ใช่หรือเปล่าเท่านั้นเอง มา เอส อ่า ใช่ โอเค แต่มาตอนนี้เนี่ยนะ โอ้
さんにんで力を合わせて。
อืม เพชรที่สะสมมานี่แทบเกือบจะหมดแล้วนะ โอเค ร้อยเก้าสิบ อ่ะ สองร้อยไปเลย อีกแค่สิบโลเองนี่ ปะกด หืม ทอง อ่า ถึงแล้ว อ่ะ แรก โป๊ะ เรียบร้อย โอเค โอ้ย สองร้อยโล เค็มปิดๆอีกแล้ว หลายตู้แล้วนะ <laughs> โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ